สวัสดีครับอยู่กันในเกม Skill Legends Royale เนี่ยฮะตรงนี้ผมจัด Battle Pass มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากเล่นฟรีมานานพอสมควรฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัววัดได้ว่าตัวนี้ก็เล่นแบบไม่เติมก็มาใน rank สูงๆได้เหมือนกันฮะ อันนี้เติมมาก็เดี๋ยวไปใน rank Over King เราจะได้ Battle Pass ฟรีในซีซั่นต่อไป ซึ่งในอีกประมาณ สิบ กว่าวันนะครับอ่ะหลังจากนี้ฮะก็เดี๋ยวจะเน้นคอนเทนต์ที่ชนะนะครับ คงจะไม่เน้นตัวที่ยังไม่เคยเล่นแล้ว เพราะว่าผมต้องการไป Over King มันเหลืออีกไม่กี่วันอ่ะเอามาเป็นป้าฮะป้าทำพิษครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มี basic attack นะฮะสายป้าสายพิษน่าจะเกิด ultimate ไม่มี basic attack ไม่มี rage ไม่มี wound ไม่มีครับพิษเลยจะเป็นอะไรที่น่าจะทำ damage ได้รวดเร็วที่สุดนะครับรองลงมาก็น่าจะน้ำแข็งซึ่งมีด้วยกันสองคนที่เลือกเล่นเป็นตัวที่เน้นทางน้ำแข็งนะครับอ่ะของเราเนี่ยจะแพ้ในเรื่องของ เอช พี อาจจะเจาะค่อนข้างยากต้องเอา cri มาเสริมซึ่งพิษไม่มี cri ก็อาจจะลำบากหน่อยในช่วงท้ายเกมส่วนสมบัติชิ้นแรกเลยครับหยิบมาเป็น Fixed Deposit นะครับตรงนี้ก็จะไม่มีการซื้อ skill ในช่วงสี่รอบแรกเลยผมจะผ่านไปเลยเก็บตังค์ ตัดกันมาที่รอบที่ห้าฮะก็เสีย เอช พี ไปนิดหน่อยฮะอาจจะต้องหาอะไรมาช่วยเสริมในเรื่องของการเด้งเลือดกันนิดหนึ่งตรงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจสุ่มสักนิดอ่ะมีเป็นโซริเซอร์ฮะตรงนี้จะมาช่วยในเรื่องของ เอช พี นะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันอันดับที่ห้านะครับอ่ะแล้วเหมือนเดิมเราอาจจะซื้อ skill รอบเป็นรอบนะครับ เพื่อเก็บเงินฮะตรงนี้เดี๋ยวเราซื้อแหลกลานฮะผมคิดว่าจะเป็นทางสไปซ์เลยก็พิษนะครับมาช่วยชะลอ damage และตัวสไปซ์เนี่ยมันจะมี skill ที่สามารถช่วยทำพิษได้ด้วยก็ได้ win-win เลยนะครับทั้งช่วยทำพิษทั้งช่วยชะลอ damage ตรงนี้ เอช พี เดี๋ยวข้ามไปก่อนครับเล่นทีละสายค่อยเติมเติมทีหลัง เอช พี Share ฮะมาเพิ่ม เอช พี ของสไปซ์ฮะมีเป็น Poison Control เดี๋ยวเอานี่ดีกว่า Persistent Venom นะครับตรงนี้เราจะได้พิษเรื่อยๆใส่ศัตรูทุกๆหนึ่งวินาทีฮะอันนี้มา Regen Control ฮะเพื่อมา heal ให้ตัวเรากับเดี๋ยวเพิ่ม เอช พี ให้สไปก่อนเนี่ยให้ยืนได้นานๆทำพิษได้นาน heal ได้นานฮะ Poison Shield ครับก็เวลาทำ shield มีโอกาสทำพิษครับแล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดซื้อเต็มไปหมดพูดไม่ทัน <laughs> อ่ะตรงนี้ฮะเจอกับน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งจะเก่งตอนนู่นอะตอนมี skill ทองนะจริงวันนี้น้ำแข็งก็น่าเล่นฮะเป็นน้ำแข็ง cri อะไรอย่างนี้ถ้ายืนไหวก็จะสู้กับตัวถึกๆได้อาจจะ cri แค่เอา skill rare เฉยๆไม่ต้องทองครับก็น่าจะโหดอยู่อ่ะตรงนี้ฮะเรามีพิษพอสมควรครับขอชนะบ้างแล้ว รอบนี้เดี๋ยวพักนะครับเพื่อเก็บเงินนะ Fixed Deposit ต้องการให้เราเนี่ยไม่ซื้อ skill รอบหนึ่งเพื่อเก็บเงินแปดสิบก็เดี๋ยวซื้อ skill รอบเป็นรอบฮะเล่นแบบค่อยๆเล่นไป น้ำแข็งมากันอีกแล้วจริงๆตอนนี้เราก็ที่หนึ่งแล้วนะ <laughs> ด้วยความที่ว่าวันนี้มันไม่มี basic attack นะครับ skill เล่นต้นเกมเลยอาจจะหายากหน่อยและตรงนี้เราโดนน้ำแข็งมาเก้าสิบเอ็ดฮะโซโลพอสมควรฮะยิงพิษไปนี่อย่างช้าเลยฮะน่าจะแพ้ไปนะพิษออกช้าไปหน่อยครับตอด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 จริงๆพิษก็แรงอยู่ฮะแต่มันตีไม่ทันครับโดน ulti ไปอีกทีเรียบร้อยครับโอเคนึกว่าแพ้ มาครับซื้อ skill ฮะเก็บตังค์รอบเป็นรอบพอนะครับเน้นเน้นดึงเขียวชมพูเขียวชมพูนะฮะมา cri ก่อนนะฮะ Poison cri Freeze Control ฮะตัว Spike ทำ freeze ได้อันนี้ Poison Healing ครับ บี Heal แล้วเราจะได้ Poison ครับซึ่งตอนนี้ Heal ยังไม่ค่อยมีนะครับได้จากตัว Spike เฉยๆอ่ะมา Heal Spike Regen Control ก่อนนะครับ เอช พี Poison ฮะได้ Poison ตาม เอช พี ของเราฮะที่เสียไป แล้วก็มี Poison Healing ครับตอนนี้เดี๋ยวพักกันก่อนนะฮะเก็บเงินห้าร้อยกับเก็บเงิน Fixed Deposit นี่ครับร่ำรวยกันเลยทีเดียว เจอกับแพนด้าเลยฮะอันนี้เราจะแพ้ในช่วงท้ายเกมถ้าเราแบบไม่มีลดฮิวและยิ่งไม่มีโจมตี cri ด้วยผมว่าอาจจะแพ้หนักเลยนะฮะฮิวค่อนข้างเยอะนะครับฮิวค่อนข้างแรงเด้งขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็นอะไรที่พิษเราจะสู้ไม่ไหวถ้าแบบฮิวแรงฮิวเยอะในช่วงท้ายเกมตอนนี้ยังไหวอยู่นะครับได้สไปซ์มาช่วยฮิวเรากับทำพิษ โอเคฮะเดี๋ยวพักสักรอบหนึ่งดีครับเก็บตังค์จาก Fixed Deposit เจอกับ Deep Sea Giant ฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่มี passive ในการลดค่าสถานะนะครับที่เราสร้างยิ่งเลือดน้อยยิ่งเก่งเอาง่ายๆประมาณนี้พอเลือดน้อยปุ๊บสถานะที่เราสร้างไปอาจจะแบบโดนหักลดลงไปก็เป็นตัว late game อีกหนึ่งตัวฮะเน้นทางถึกๆเน้นทาง เอช พี ตอนนี้ชนะได้อยู่ ผมยังไม่ซื้อ skill ดีไหมเก็บตังค์เรื่อยๆดีกว่าว่าเรามีโซเล็กเซอร์ครับถ้าเราชนะเรื่อยๆแล้วที่แปดที่แตกไปเราจะได้ เอช พี heal มาสามแต้มซึ่งตอนนี้เราขาดสองแต้มจะเต็มแล้วมันจะไม่ล้นให้นะฮะมันจะไม่สามสิบเอ็ดให้นะมันจะแค่สามสิบซึ่งมันจะไม่คุ้มเลยเพราะงั้นเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วกันไม่รีบไม่รีบได้เงินด้วย ก็จะไม่ซื้อ skill จนกว่าจะเสียเลือดแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันเก่งเกินไปคือตัวพิษตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ต้นเกมที่สุดละสำหรับ skill ที่โผล่มาในตอนนี้นะครับมันก็เลยแบบเว่อร์ๆหน่อยอย่างน้ำแข็งนี่คือแบบท้ายเกมเลยฮะกว่าจะมี skill ทองมา skill rare เอาไม่อยู่ เก็บตังค์เรื่อยๆแล้วกันฮะมี Fixed Deposit ขั้นที่สามด้วยฮะขั้นที่สามนี่เราจะได้สองร้อยต่อรอบครับรวมกับอันแรกมีแปดสิบต่อรอบเลยครับก็ถือว่าถ้าเราแบบไม่ซื้อ skill เราได้ฟรีๆสองร้อยแปดสิบร่ำรวยกันเลยทีเดียวอ่ะปล่อยฮะปล่อยยาว จริงๆตัวนี้ก็พิษนะฮะแต่ก็เน้นไปทางหลบหน่อยหลบก็จะเป็นอะไรที่เข้าทางทางพิษฮะโดนหลบมาก็หลบพิษไม่พ้นครับอ่ะสไปค์เขาค่อนข้างใหญ่ฮะกับ skill เราไม่ซื้อมันนานและอาจจะต้องแพ้บ้างแล้วนะครับเลเวลต่างกันหนึ่ง เอช พี เขาก็เยอะกว่า มีตังสามพันนะฮะขออีกสักรอบได้ไหมผมขอโลภหน่อยไหนๆหยิบมาอันที่สามอ่ะสมบัติที่สามมันบวกตั้งสองร้อยนี่ครับ เรื่อง เอช พี ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ว่าเรามีตัวฮิวให้อยู่ละอาจจะช่วยได้มาสักสิบหรือสิบห้าก็ยังดีนะครับอ่ะตรงนี้เจอกับต้นไม้ฮะเลือดพันแปดเลเวลหกแล้วฮะห่างกันพอสมควรกับเราไม่ได้ซื้ออะไรมานานมากแน่นอนฮะสู้ไม่ไหวแน่นอน เดี๋ยวเด้งเลือดมาสามฮะมีคนแตกไปแล้วครับหนึ่งกับตังตอนนี้ก็ขึ้นมาสองร้อยแปดสิบอ่ะ สามพันเก้าร้อย ฮะจัดไปฮะยาวๆน่าจะใช้ไม่หมดด้วยมั้งใช้ไม่ทันอ่ะมาเพิ่ม เอช พี ให้สไปค์กันก่อนฮะอันนี้ไม่ใช่สายสุ่มทิ้งไป บีฟิตอ๋อไม่ทันไม่ทันมือเร็วไปหน่อยฮะ Poison Coat ครับโดนตีมีโอกาสทำพิษนะฮะอันนี้สายสไปค์เอามาเป็นอ่า shield แล้วกันฮะสร้างโล่สักหน่อย Freeze Antidote ครับกันน้ำแข็งสักนิดหนึ่งสุ่มกันต่อมีเป็น Poison Control ฮะตัวสไปค์ทำพิษได้และสไปค์ขึ้นมาเป็นสองดาวเป็นคอกาดฮะกันตายได้อันนี้สายหลบเป็น Poison Dodge ฮะหลบแล้วได้พิษคริมา เอช พี ต่อหลบอีกนิดสายคริมาต้องสุ่มทิ้งฮะและ skill ทองโอ้โหมาอย่างรวดเร็วฮะโอเคฮะตังยังเหลืออีกเพียบเลยใช้ไม่ทันพันแปด เจอกับน้ำแข็งนี่ครับโอ้โดน slow มาเปิดมาก็ร้อยกว่าแต่คือแบบโคตร slow นะฮะฝั่งเขาก็มี skill ทองของน้ำแข็งแล้วนะลงหัวรัวๆฮะก็ฝั่งเราครับระเบิดพิษไปหลังจาก เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเรียบร้อยฮะยืนได้นานกว่าน่าจะเพราะสไปฮะที่เราซื้อคอกาดมาหลังจาก เอช พี ต่ำกว่ากำหนดก็เรียกสไปมาช่วยแชร์ความเสียหาย เพราะงั้นก็เหมือนเดิมฮะเดี๋ยวรอบนี้เราไม่ซื้อ skill ฮะเราซื้อไปแล้วรอบที่แล้วนะครับ เจอกับแพนด้าเลยฮะเลือด สองพันเก้าร้อย กับตอนนี้ก็เลเวลเก้าเดี๋ยวก่อนหน้านี้เราแพ้ไปและฮิวก็เด้งรัวๆจริงๆฮะไม่ได้ซื้อลดฮิวเลยนะครับแทบจะไม่ได้ซื้อเลยต้องไปหาแก้กันหน่อยและโดนติดน้ำแข็งไปพอสมควรครับเป็นสายคริด้วยฮะมีสีม่วงคริขึ้นมาและโอ้โหชนะเฉย โอเคครับซื้อ skill กันดีกว่าฮะตังมันเหลือเยอะมันใช้ไม่ทันเอาแค่รอบเว้นรอบพอนี่ครับอันนี้สุ่มทิ้งไปอันนี้หลบก็ไม่เอามี เอช พี Poison ฮะคลิแชร์ครับเพิ่ม เอช พี ให้ตัวสไปด้วย skill คลิฮะ Shield Control ฮะสร้างโล่ Poison Coat ครับโดนตีมีโอกาสทำพิษครับมี Freeze Antidote ฮะกันน้ำแข็งกันหน่อย Poison Shield ครับสร้าง shield ขึ้นมาแล้วก็มีโอกาสทำพิษได้สุ่มกันต่อยาวๆมี Shield Control กันต่อฮะสร้างโล่ได้ด้วยสไปฮะ เอช พี แชร์ฮะตัวสไปใหญ่ขึ้นตาม เอช พี ของเราครับแล้วก็โอ้โหไม่ทันเลยฮะเด้งรัวๆพูดไม่ทันเลย Poison Coat อีกขั้นหนึ่งครับจะสี่ดาวแล้วฮะสำหรับ Poison และ Pre Battle Shield ครับสร้างโล่ฮะเมื่อเปิดขึ้นมาและลดฮิวกันต่อขั้นหนึ่ง Poison Damage อันต่อ Magic คริฮะต้องมีหรือเปล่า มีอะไรเป็นเวทปะวะเหมือนจะไม่มีนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ Magic คริผมอาจจะข้ามไปฮะแต่ถ้าเป็น เอช พี คริก็น่าสนใจมากกว่านะครับเอามาแก้ทางสาย เอช พี อ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ Deep Sea Giant นะครับสู้ได้ดู damage หน่อยสิเขียวเต็มไปด้วยสีเขียวและเขียวเราคริไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวอาจจะข้ามไปนะสำหรับ Magic คริซึ่งในรอบนี้ก็เดี๋ยวเราพักกันก่อนฮะเก็บเงิน เจอกับต้นไม้ดีครับอันนี้สายสไปร์ก็สไปร์ตัวจะค่อนข้างใหญ่เลือด สองพันห้าร้อย เลเวล สิบเอ็ด เยอะกว่าเรานิดหนึ่งแล้วก็เจาะไม่ค่อยเข้าเลยฮะฮิวมาหนักอยู่นะสำหรับตัวสไปร์ฮิวให้ตัวต้นไม้แล้วได้แชร์ damage อีกฮะตรงนี้เคลียร์สไปร์ไปเขาสร้างมาใหม่อีกหนึ่งตัวตัวเล็กกว่าเดิมฮะและก็เรียบร้อยฮะหายไปอ่ะสู้ได้อยู่นะครับบึ้มบั้มไปตอน เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ skill ทองของพิษ มันก็มี Death Barrier ฮะที่เป็นอ่า damage เวทแต่ลูกยังไม่ใหญ่ฮะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ฮะส่วนการเก็บเงินตอนนี้ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วดีครับที่ได้มาจากสมบัติทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆก็โคตรเยอะเลย เจอกับ Shadow Assassin เนี่ยฮะตรงนี้เหลือจำนวนคนไม่เยอะแล้วผมอาจจะยังไม่ซื้อ skill จนกว่า เอช พี จะน้อยมากกว่านี้นะครับเก็บเงินไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไประเบิดทีเดียวตรงนี้น่าจะสู้ไหวฮะสไปเขาไม่อยู่แล้วแล้วพิษไปแล้วบึ้มบ้ามจบ เหลือสี่คนสุดท้ายเนี่ยฮะอยากจะซื้อ skill เลยเกินแต่ตอนนี้ เอช พี สามสิบครับเต็มเปี่ยมเลยคือยังไม่อยากเก่งไปมากกว่านี้ครับอยากให้ เอช พี มันลดมาหน่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไประเบิดทีเดียวตอนนี้มีโอกาสเก็บเงินเก็บไปก่อน เจอกับแพนด้าดิครับเลือด สามพันหกร้อย มาแล้วฮะกับเลเวลสิบสามห่างกันสามเลเวลไฟช็อตรัวรัวฮะเขาได้มาเป็น Therapy Ray นะครับก็ทำ damage รัวๆอ่ะโดนไปเจ็ดแต้มเลยครับเดี๋ยวซื้อ skill กันหน่อยก็ได้ โอเคมาเป็น crit share นี่ครับ magic crit ข้ามไปก่อนมันต้องมีการละลายตังกันบ้างฮะตังมันเยอะมากเลยมันใช้ไม่ทันและสุ่มหาไม่เจอตอนนี้พิษเราสี่ดาวแล้วนะครับซื้อแค่พิษที่ใช้จำเป็นจะเป็นก็พอนะตรงนี้ได้ crit share ได้ เอช พี มาพอสมควรอันนี้สาย เอช พี เป็น skill rare เลือดไม่ค่อยเยอะฮะไม่ค่อยคุ้มมาเป็น เอช พี share ดีกว่านะครับก็เพิ่ม เอช พี ให้สไปแวะเติมพิษนิดนึงครับ Poison Healing ครับเวลาได้ heal มาก็มีโอกาสทำพิษใส่ศัตรูครับแล้วก็อ่ะสาย crit มาอีกแล้วเล่นไม่ได้เลยนะครับสุ่มทิ้งไปฮะออกมา Shield Smash พอจะได้มั้ง damage เพิ่มเติมอ่ะลด heal กันต่อ ขึ้นดาวไปฮะสำหรับ skill heal ฮะ Poison Control ฮะตัวสไปทำพิษได้ Therapy Ray ฮะอันนี้ damage เวทนะเดี๋ยวซื้อมาไว้ก่อนฮะค่อยไปเติมในเรื่องของ magic crit ที่หลังก็จะมาช่วย damage เพิ่มเติมฮะมีโอกาสทำช็อตช็อตได้ฮะเมื่อมีการ heal เกิดขึ้นครับซึ่งการ heal ของเราได้จากตัวสไปเท่านั้นเลยนะฮะยังไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะตรงนี้เจอต้นไม้สู้ได้อยู่ครับพิษเป็นพันอ่ะ สายหลบไม่เล่นตอนนี้สองคนสุดท้ายก็ตามที่คาดไว้ครับเราจะสู้กับตัวที่ว่าถึกๆไม่ค่อยไหวผมจะต้องหาอะไรแก้หน่อยฮะที่ไปทางคลิเคลียมันต้องเป็นคลิอะไรสักอย่างหนึ่งครับก็จะมี Therapy Ray ที่สามารถทำคลิได้โดยจะต้องมี magic crit นะครับหรือว่าเป็น Shield Smash ก็ทำคลิได้เหมือนกันฮะถ้ามีเป็น เอช พี คลิจะช่วยได้เยอะ ปล่อยเก็บตังค์สักรอบหนึ่งฮะเลือดค่อนข้างเยอะเก็บตังค์กันหน่อยลองดูฮะเราลดฮิวมานิดหน่อยแล้วครับมีผลอะไรมากแค่ไหนตรงนี้โดนช็อตรัวๆเหมือนกันฮะเขามีเหมือนกับเป็น เอช พี คลีนะเลยโดนแรงมากเลยครับอาจจะต้องมาซื้อเป็นลดคลีด้วยนะครับเพื่อต้านทาน critical ของเขาอ่ะลองสุ่มกันดูมีเป็นคลีซึ่งไม่เอานะครับยังไม่สวยเท่าไหร่หาอะไรที่ได้ใช้ก็มี เอช พี คลีฮะอันนี้น่าจะได้ใช้ Freeze Antidote ครับเผลอตึงไปฮะจริงๆไม่ได้ใช้ฮะแล้วมาอีกรอบหนึ่งมานี่ว่ะ Freeze Control ฮะ slow ไป Pre Battle Shield ฮะขั้นสุดครับ Shield Smash ฮะขั้นที่สองครับแล้วก็ Spike Marble ฮะอันนี้ Spike ยิงได้ Therapy Ray ขั้นสองหรือว่า Medical Explosion ดีกว่ามี damage เพิ่มเติมสลับสลับกันไปอ่ะอันนี้ Freeze Antidote ทับไหนๆมาก็ไปให้สุดฮะ Twin Spike ครับ skill ทอง Magic Defense ฮะกันเวท Medical Explosion ฮะ damage เพิ่มเติม Pre Battle Poison ไปสุดแล้ว Therapy Ray ขั้นสามครับอันนี้อ่า พักก่อนก็ได้ อยากได้ lifesteal damage นะครับมาเด้งเลือดกันหน่อย ตังเหลือ หกร้อยนะครับ ก็ช้อปปิ้งแบบโอ้โห ตามเลเวลทันอ่ะ ลองดูฮะไหวแล้วหรือยังครับ มีสอง skill ทองแล้วนะ แล้วเราครึ่งหลอดครับระเบิดไปฮะ เรียบร้อยครับ โอเค damage ก็จะเป็นพิษฮะ Shield Smash เป็น damage รองลงมานะครับ Therapy Ray ฮะไปขั้นสุดก็ได้ Medical Explosion ขั้นสุดก็ได้ แต่เดี๋ยวพักกันก่อนสักรอบนึงฮะเก็บตัง มาครับลองดูฮะรอบนี้ถ้าเราชนะก็ยังจบไม่ได้นะ เพราะว่าเราทำ damage ได้แค่เจ็ดก็เลยไม่ได้ซื้อ skill เลยฮะ และตรงนี้เราชนะอยู่หรือเปล่าครับโอ้โหโคตรเจ็บ โดน cri รัวๆนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวมากันที่ Medical Explosion กันก่อนครับ Therapy Ray มันเป็น damage เวทครับ เรายังไม่มี magic cri ก็เลยข้ามไปก่อน ส่วนอันนี้พิษ Poison Shield ฮะ Magic Defense ฮะกันเวทครับลด heal กันต่อฮะ Def Mastery ฮะก็กันทุกอย่างครับ ยกเว้น Holy Damage อันนี้ไม่ใช้ข้ามไป Magic Defense ขั้นสุดนี่ครับมี Counter Attack ของสายหลบไม่เอา อุ้ยเมื่อกี้ลืมซื้อกัน cri และ magic cri มาแล้วนี่ครับจัดไปฮะอันนี้สายพิษกับเงินตอนนี้ห้าร้อยฮะเดี๋ยวพักกันก่อนครับยังไงรอบนี้ก็ยังไม่จบ เลเวล สิบเจ็ด กันทั้งคู่เนี่ยฮะกับเลือดเขา สี่พันหกร้อยเก้าสิบหก ฮะ magic cri ของเราทำงานได้หรือไม่ไม่เห็นม่วงๆ cri เหมือนเขาเลยฮะเขา cri มาอย่างแรงครับโอ้โห cri โคตรแรงโอเคฮะโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับแพ้ไม่ได้แล้ว ก็ต้องจัดให้จบเลยฮะในรอบนี้ครับอันนี้ใส่ cri มาแล้วก็ขึ้นไปเลเวลจัดเป็น เอช พี cri ใส่โล่มาอันนี้โล่เขาไม่ค่อยมีฮะข้ามไปครับมาลดฮิวอันนี้ดีกว่าตรงนี้เจาะโล่ก็ได้ฮะสุ่มไม่ได้แล้วนะสุ่มแล้วเหลือเศษครับอันนี้มาขโมย เอช พี กันก่อนครับและก็โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอช พี ลงมาได้ฮะ damage แรงขึ้นตาม เอช พี ของเราครับ cri boost ฮะเผื่อจะมีโอกาสทำ magic cri ได้และก็หมดครับเงินฮะสี่สิบพอดีฮะสำหรับสไปซ์สอง skill ทอง มาลองดูฮะจะยังคงแพ้อยู่หรือไม่ฮะตอนนี้สไปซ์เราจะสุดขั้นแล้วนะครับแชร์ความเสียหายได้เยอะมากกว่าเดิมครับง่ายๆคือเราจะถึกมากขึ้นฮะและตอนนี้ก็ดูเหมือนจะดูดีฮะระเบิดไปครับสไปซ์ไม่ทันฮะพิษทำงานได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับโอเคฮะก็สู้ไหวนะถ้าสไปซ์ไปขั้นสุดนะครับก็ poison ทั้งนั้นเลย cri เคออะไรก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ฮะมีแค่สี่ส่วนการ heal ฮะ heal ได้ไม่เยอะนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าเองต่างกับเขานี่เป็นพันนะฮะเขาพันเจ็ดแต่เราคือลด heal มาพอสมควรแล้วนะครับอ่ะมาลองดูการเงินกันดีกว่าฮะการเงินของเราเก็บไปพันสองบวกอีกพันหกเลยครับโอ้โหสองพันแปดซึ่งก็ยังไม่เท่าตอนที่เปลี่ยนเลือดเป็นเงินนะครับในคลิปที่แล้วอันนั้นจะขึ้น สามพัน ได้อยู่แต่โหค่อนข้างเสี่ยงส่วน skill พิษฮะก็เกือบจะสวยฮะขาดไปหนึ่งรูฮะสำหรับ skill rare นะครับสไปก็ขาดไปเพียบเลยฮะหาไม่ค่อยเจอก็มาได้ด้วยสไปสี่ดาวนี่แหละผมว่าน่าช่วยแชร์ damage ได้เยอะมากๆเลยอ่ะประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็สุขสันต์วันปีใหม่กันทุกท่านครับใครที่เที่ยวใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนี้ครับสำหรับคลิปก็อาจจะลงไว้เพียงเท่านี้นะลงอีกทีก็ปีหน้าเลยขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานกันมาตลอดทั้งปีนะครับไว้เจอกันใหม่ในปีหน้าฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยสุขสันต์วันปีใหม่สวัสดีครับ